ปกป้องรถที่คุณรักด้วยฟิล์มกันรอย พร้อมตกแต่งและเปลี่ยนสีเฉพาะจุดเพิ่มความโดดเด่นตามสไตล์ของคุณ ผสมผสานกันอย่างลงตัวครับ สวัสดีครับ ผมเป็นแอสการ์ดครับ วันนี้เราอยู่กับรถ Ora Good Cat ด้านหลังเรานี้นะครับ เป็นตัว GT นะครับ ลูกค้าเข้ามารับบริการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยแบบด้านนะครับ ลูกค้าได้ปรึกษากับทางร้านเนี่ยมาเป็นระยะเวลา 2 เดือนถึง 3 เดือนเลยนะครับ ก่อนที่ลูกค้าจะตัดสินใจ wrapใสกันรอยแบบด้านนะครับ ลูกค้าก็ยังลังเลอยู่ตอนแรกว่าจะติดแบบใส ไปทั้งคันเลย หรือว่าจะเลือกแบบด้าน หรือลูกค้าอยากจะติดฟิล์มเป็น wrap เปลี่ยนสี ลูกค้าก็ยังลังเลอยู่ ก็ได้โทรมาปรึกษากับทางร้านนะครับว่าคุณเลือกแบบไหนดีกับสไตล์รถลูกค้าแบบนี้นะฮะทางร้านก็เลยแนะนำว่าถ้าอย่างนั้นลูกค้าขับรถเข้ามาให้เราดู แล้วเดี๋ยวเราแนะนำให้ ร้านก็ได้เห็นลักษณะดีไซน์ของตัวรถแล้วนะครับ ว่าตัวรถของลูกค้าเนี่ยเป็น Good Cat ตัว GT มีการตัดขอบสีเหลืองเงาๆนะครับ ตัวรถเนี่ยเป็นสีดำเพราะนั้นทางร้านก็เลยแนะนำให้ลูกค้า wrap เป็นฟิล์มใสแบบด้าน และตัดด้วยตัวหลังคาดำนะครับ และชิ้นส่วนอื่นๆที่เป็นตัวโครเมียม ลูกค้าก็เลือก wrap เป็นฟิล์มสี ทางร้านก็เลือกแนะนำให้ลูกค้านะครับเป็นฟิล์มสีแบบสี piano black และฟิล์มสีที่เป็นแบบสีเหลืองตัดกันตามตัว body ต่างๆนะครับเป็นแบบไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับเดี๋ยวเรามาเริ่มที่จุดแรกกันเลยนะครับ คือตัวสเกิร์ตด้านหน้าตรงนี้นะครับ เดิมจากโรงงานเนี่ยเขาออกแบบมาเป็นสีเหลืองล้วนเลยนะครับ ตรงนี้เราก็ติดตั้งเป็นฟิล์มใสให้ลูกค้า แล้วก็เห็นว่าตัวโลโก้ GT ด้านท้ายรถเนี่ยมันเป็นสีแดง ด้านหน้าเราก็เลยแนะนำให้ลูกค้าเนี่ย wrap เป็นฟิล์มสีแดงเพิ่มเติมลงไปตรงโลโก้ GT นะครับ มันก็จะเพิ่มความโดดเด่นแล้วก็ตัดกับตัวสีเหลืองเนี่ยเข้ากันลงตัวเลยกับแนวสปอร์ตแบบนี้นะครับ ต่อไปครับ ตรงไฟหน้าตรงนี้นะครับ อันนี้เราเลือกเป็นติดตั้งฟิล์มใสกันรอยให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็ตรงขอบไฟหน้าตรงนี้ เราเลือกเป็นติดฟิล์มเหลืองให้กับลูกค้า มันก็จะไปรับกับตรงกระจกมองข้างล้อแม็กแล้วก็โลโก้ GT ด้านท้ายรถนะครับ ก็จะเพิ่มความสปอร์ตโดดเด่นเข้าไปอีกเท่าตัวเหมือนกันนะฮะ รับกับตัว body ที่เป็นสีด้านกับตัว body รถเลยนะครับ จุดต่อไปครับ ก็จะเป็น ตัวคิ้วโครเมียมขอบด้านข้างกระจกตรงนี้ นะครับ เดิมเนี่ยมาจากโรงงานเป็นสีโครเมียม อย่างที่เราบอกว่าสีโครเมียมเนี่ยมันจะดูแล้วมันไม่ค่อยสปอร์ตเท่าไหร่ ก็เลยแนะนำให้ลูกค้าเนี่ย wrap เป็นสี piano black นะครับ ตัดขอบเงา มันก็จะรับจากตัว body ที่มันเป็นสีด้าน ตัดตรงนี้เป็นขอบเงา ก็จะไปรับจากตัวกาบเสาข้างที่มันเป็นสีเงานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้ตัว body รถเนี่ยดูไม่โล้นจนเกินไปนะครับ ตัดกับตัวเงา แล้วก็ body เป็นตัวด้าน มันก็จะเข้ากันอย่างดีเลยนะครับ จุดต่อไปครับ ตัวหลังคาตรงนี้นะฮะเดิมทีเนี่ยรถลูกค้าเนี่ยเป็นสีเงามาอยู่แล้ว แล้วก็ wrap ตัว body เนี่ยเป็นสีด้านนะครับ ตัวหลังคาเราเลยแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยติดเป็นฟิล์มใสกันรอย ซึ่งมันจะทำให้ตัวหลังคาเนี่ยออกมาเป็นสไตล์หลังคาแก้ว มันจะทำให้รถเนี่ยดู luxury เพิ่มขึ้นมา มันจะไม่ออกแนวสปอร์ตไป 100%นะครับ ตัดความ luxury เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถนะครับ ไม่ว่าใครจะมาขับขี่เนี่ยก็สามารถขับขี่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะครับ ก็สามารถขับขี่ได้ไม่สปอร์ตเกินไป ตัดความ luxury ลงไปหน่อยด้วยหลังคาแก้วแบบนี้นะครับ จุดต่อไปตัวสเกิร์ตด้านท้ายตรงนี้นะครับ ตัวสเกิร์ตด้านท้ายเนี่ยเดิมทีเนี่ยลูกค้า wrap เป็นตัว body แบบด้าน ตรงสเกิร์ตตรงนี้ต้องรับเป็นแบบด้านเหมือนกัน แต่ทีนี้นะครับด้านบนของสเกิร์ตเนี่ยทางร้านแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยติดเป็นฟิล์มใสกันรอยแบบเงานะครับ ซึ่งมันจะไปรับกับตัวหลังคาเงา มันจะไม่เป็นด้านแล้วก็ไปตัวเงา ซึ่งมันจะทำให้ตัวหลังคาเนี่ยมันแคบลง เราเลยแนะนำให้ลูกค้า wrap เป็นตัวสเกิร์ตด้านบนเนี่ยเป็นสีเงานะครับ มันจะไปรับกับตัวหลังคาที่เงาพอดี แล้วก็ด้านข้างรับเป็นตัว ฟิล์มใสกันรอยแบบด้านนะครับ ก็มารับกับตัวด้านข้าง body นะครับครับแล้วสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจฟิล์มใสกันรอยไม่ว่าจะเป็นแบบด้านหรือแบบเงานะครับหรือจะเป็นฟิล์มเปลี่ยนสีทางร้านก็มีให้บริการทุกรูปแบบนะครับโทรมาปรึกษาได้ หรือลูกค้าท่านใดที่สนใจจะให้ทางร้านออกแบบดีไซน์สวยๆตามสไตล์ของลูกค้าแบบนี้ก็ยินดีนะครับยินดีให้คำแนะนำโทรมาปรึกษากับทางร้านได้นะครับวันนี้ผมเบนนัสกาดขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ